น้ำตาไหลตาม เพลงโผล่คอมเมนต์ไอจีพ่อเอ๋ชนสวัสดิ์ ดาราสาวเพลงชนธิดาโผล่คอมเมนต์ไอจีพ่อเอ๋ชนสวัสดิ์หลังเสียชีวิตบอกคิดถึงสุดหัวใจทำเอาหลายคนน้ำตาไหลตามทันที ยังคงเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจอย่างมากมายสำหรับเรื่องราวของนักการเมืองคนดัง เอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมที่จากไปอย่างสงบท่ามกลางความตกใจและอาลัยของแฟนๆรวมถึงครอบครัวโดยเฉพาะลูกสาวคนสวย เพลงชนธิดาที่ยังคงต้องเข้มแข็งเพื่อผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความเสียใจนี้ไปให้ได้ ล่าสุดในอินสตาแกรมของเอสาวเพลงได้เคลื่อนไหวด้วยการไปคอมเมนต์รูปล่าสุดของเอที่เป็นการประมวลภาพความรักของตนเองกับลูกในอินสตาแกรมซึ่งสาวเพลงเขียนข้อความว่าพ่อจ๋า เพลงรักพ่อคิดถึงพ่อสุดหัวใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ซี เอ สองแปด พอมีการอัปเดตไปก็มีชาวเน็ตมาไลค์และมอบกำลังใจให้สาวเพลงอย่างล้นหลามและขอให้หนุ่มเอไปสู่สุคติด้วย